นี่ ที่มักนอนน้ำนะคะน้องมักเล่นน้ำเหมือนงัวน้องควายเอาเหมือนน้องควายมองแต่แหววแม่นปะ
ใช่
สวัสดีครับ เดี๋ยวพบกับช่องเสียงน้ำ Channel จ้ากำลังสิเดินทางไปเอาน้องงัวน้องควาย ไปกินหญ้าเนาะค่ะเนาะอยู่สวนหวยค่ะ มากับน้องกินเต็มเจ้าเก่าค่ะ วันนี้ก็วันจันทร์เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนคุณครูไปประชุมแม่นบ่
ใช่ ใช่
ไป เราเดินทางไปเนาะค่ะเนาะเราต้องย่างเอา เพราะว่าลุงบาดไปเอาหญ้าอยู่ไปเกี่ยวหญ้าเนาะค่ะไปตัดหญ้าเนาะจ้ะเนาะ
ไม่มีเวลามารับพวกเรา
จ้ะเราก็ต้องเดินไปคอกงัว เขาต้องขึ้นไปเปิดน้ำให้งัวก่อนเนาะ
ใช่จะได้
ขึ้น
มีน้ำตักไปให้วัว
ใช่ แล้วค่อยเอางัวออกไปเนาะ นี่ค่ะขอเพื่อนเพื่อนมาหาผ่านเบ็ดนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ เอาพี่โตนะ คุณ หนุ่มน้อยค่ะหนุ่มน้อยเพิ่นมาหาผ่านเบ็ดนะคะเนาะอันนักกินเต็มฝาเลย ไป นี่ค่ะ เจอพี่ฟิวแล้วพี่ฟิวสวัสดีจ้า จ้า ทีมงานพุทธเศษเก่านะคะเนาะวันนี้หยุดเรียนนะ มา ไป เดินทางไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ
ใช่ <laughs>
ค่ะ ผมก็น้องม้าทั้งหลายเลยเนาะจ๊ะเนาะนี่ค่ะแล่นได้กวนทุกวันทุกวันนะคะเนาะ
ไม่รู้ ใช่ไม่มีวันไหนไม่มี
จะ ไปไหนไปกันเนาะกับน้องม้า
พาเราหมดเลย
ค่ะ นี่ค่ะลมกับเขาลมเบิดเลยนะคะเนาะนี่ค่ะ อีกวันสองวันก็ได้เกี่ยวแล้วจ้า
ใช
เดี๋ยวรถเกี่ยวก็จะมาแล้วเนาะนี่ค่ะ
่
ถุงรวงทองของเฮาเนาะค่ะเนาะเขาเฮา ในธงกว้างของเฮานี่เนาะค่ะเนาะ ทางโน้นก็เป็นสวนเผาของเฮาเนาะค่ะ ทงที่เฮาเลี้ยงน้องวัวน้องควายละจ้ะนี่ค่ะ เพิ่นเอาเขาออกเบิดค่ะเกี่ยวแล้วเขาก็จะได้เลี้ยงน้องวัวน้องควายต่อนะจ๊ะเนาะ น้องวัวน้องควายก็จะมีพื้นที่ให้หากินเนาะค่ะ ก็จะบ่ได้ยากในหญ้าให้เพิ่นหาหญ้าให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เขาปีนี้ก็ ผ่านกันทุกคนเนาะค่ะเนาะค่ะ งามเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นักห่วงลายเพิ่นก็ล่มเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ทุ่งรวงทองของเราเนาะค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศมันนี้ก็ดีๆเนาะค่ะเนาะมีลมค่ะลมเย็นๆเนาะค่ะนี่ค่ะ มีแดดก็บ่ฮ้อนแห้งหรอกค่ะก็มีลมค่ะพัดเย็นสบายเนาะจ้ะเนาะ ค่ะทางนี้ก็เป็นคลองน้ำเนาะค่ะเนาะคลองน้ำของเราค่ะ ค่ะ ค่ะกำลัง ย่างไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่มัน
ไป หาสวนเผาของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะถนนหนทางเนี่ยเฮาเคย เที่ยวประจำอยู่นี่แหละค่ะเคยย่างเคย นี่ค่ะเลี้ยงงัวน้องงัวน้องควายเฮาเนาะค่ะ
เลี้ยงวัว
ไปปานนี้น้องชมพู่คือสิถ่ายอยู่หรอวะ
ใช่
เนาะไป
จะตื่นอย่างนะ
ตื่นแล้วน้องชมพู่ เราก็จะไปเปิดน้ำไปให้น้องงัวอยู่ขอก ขึ้นไปขอกนะคะเนาะน้ำคลองเนาะค่ะเนาะ
นางเอกตัวใหม่
เปิด ขึ้นไปใส่โอ่งไว้เพื่อนได้กินเนาะค่ะเนาะตอน กลับมาจาก ห้วยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ บรรยากาศทงทงเนาะค่ะเนาะเห็นแล้วก็ ชื่นใจ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ รอแต่การเก็บเกี่ยวอย่างเดียวละจ้ะ อีก บ่เกิน อ่ะอย่างถี่ก็2-3 วันเนาะน้องกินเต็มเนาะ
ใช่
เพราะว่าได้รถเพิ่นมากอะพึบเดียวเท่านั้นละจ้ะแป๊บเดียวก็แล้วเนาะค่ะ
ใช่
ค่ะ จ้า ประตันกับน้องกินเต็มแล้วจ้ะนี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะค่ะเนาะ กำลังสิเดินทางเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะไปแล้วไป หาน้องงัวของเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ พากันไปข้างทางเบิ่งเขาเบิ่งน้ำเลย ทงของเฮานี่แหละจ้ะนี่ค่ะ หาน้องกินเต็ม นี่ค่ะเพิ่นเบิ่งเนาะ นี่ค่ะ เขาของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เขาของเฮาเขาของเพิ่นละค่ะเต็มอยู่นี่แหละค่ะ น้องกิเต็มก็มาพร้อมกระเป๋าคู่ใจเพิ่นเนาะเนาะนี่ค่ะ กระเป๋าสัมภาระน้องกิเต็มเพิ่นเนาะค่ะเนาะไป สวัสดีจ้าให้น้องกิเต็มไปตะกล่องต่อนะจ๊ะเนาะเอามาจ้ามาจ้ะ น้องกิเต็มเบิ่งไทยเขาเพิ่นเบิ่งแน่เรื่องมาเลย ของข้างทางของเฮานี่เนาะ
ใช่
แต่ในสวนเผาของเฮาค่ะหอดแล้ว ไปเรื่อยๆทางเฮาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าลุงบัตรเพิ่นกลับไป ตัดหญ้าบ้านมา ย่างก็น้องกิเต็มอยู่ค่ะ อากาศก็บ่ฮ้อนหรอกค่ะมีแดดก็บ่ฮ้อนเพราะว่าเพิ่นมีลมเนาะจ้ะเนาะ ไปเรื่อยๆ
ไป
คือความสุขของเด็กๆเพิ่นเนาะค่ะเนาะ หาขี่รถเล่นในฝั่งคลองเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะอันนั้นคือเพื่อนของน้องกิ๊บเต็มเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาขี่รถเล่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เด็กๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ หาขี่รถเล่นค่ะนี่ค่ะหาผาดเวทเล่นๆเนาะค่ะเนาะ ความสุขของเด็กๆค่ะเด็กน้อยบ้านทงของเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ไป <laughs> ไป
ก็คือ
ผ่านสวนก็ต้องแวะสวนก่อนนะจ๊ะเนาะ พาท่านผู้ชมมาเลาะสวนก่อนเดี๋ยวจะขึ้นไปของงัวเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งหมากใหม่หมากไรสวนเฮาว่ามีหยังเนี่ยเบิ่งกล้วยก็ได้
มะนาว
มะนาวมีมะนาวเนาะ พริกขี้หนูค่ะต้นไม้เนาะค่ะเนาะกำลังเตรียมมีหน่วย
มะม่วง
มะม่วงยังไม่ดอกเนาะของกิเต็มเอาไปเบิ่งสวนกล้วยหน่อยแน่
มะละกอ
แล้วก็เอาแวะสวนกล้วยหน่อยนึงบ่
กล้วย
เอาไปแวะสวนกล้วยหน่อยนึงแล้วก็จังไปเบิ่งข้างหลัง นี่ค่ะสวนกล้วยของเฮาเนาะค่ะเนาะตอนสายๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ความ สดชื่นความเขียว ค่ะก็ยังว่าแม่นนาแรงเนาะค่ะเนาะกล้วยเฮาก็ยังคง ดูดีอยู่นะจ๊ะเนาะค่ะกันนาแรงกับบ่หัว เพิ่นสิแรงแห้งซ้ำไรอีกละจ้า ตอนนี้ก็ ดีอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะมีน้ำก็สิได้ฮดเพิ่นค่ะ คันบ่มีน้ำก็สิคือ เคยเห็นละจ้าค่ะต้นกล้วยของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เบิ่งน้ำได้หล่องเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ยังคงยังอยู่แน่นี่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ว่าได้ซุ่มได้เย็นอยู่ นี่ค่ะน้ำหล่องกล้วยนี่น้องกินเต็ม พี่ปอเขามีแผนบอกว่าเนี่ยจะเอาปลามาเลี้ยงเนาะค่ะเนาะในหล่องกล้วยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราก็สิทำการ หลอกหล่องกล้วยขึ้นเนาะค่ะเนาะให้ลึกแน่ค่ะเพราะว่าน้ำโซนนี่ ข้างหน้าเพิ่นสิ
น้องหมา
บ่ค่อย ลดบันไดค่ะถ้าเปิดใส่ก็ น้ำบ่ค่อยลดแห้งเนาะค่ะเนาะค่ะ
ปลาอะไรอีก
กะพี่ปอเพิ่นมีแผนว่าเสียปลามาเลี้ยงในหล่องนี่จ้ะเนาะ เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวแรงนี้เขาก็จะทำการ หลอกลองกล้วยให้เพิ่นเลิกแน่จังหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ลองกล้วยส้นหนาของเราสิเก็บน้ำอยู่แน่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะมาหลอกลองกล้วยให้ เลิกลงอีกนิดนึงเนาะค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวพี่ปอยเขาพี่ปอวางก่อนนะคะเขาก็สิได้เอาป้า ลูกปลามาปล่อยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เพิ่นก็สิมีโฮม
น้องหมา
เลี้ยงปลาก็คือสิส่งคืออยู่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเขาสิลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดหล่องเนาะค่ะ ลองกล้วยของเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเบิ่งแต่น้องม้าของเฮาเนาะค่ะเนาะ ลงไปกินน้ำในหล่องกล้วยเนาะค่ะนี่ค่ะ เจ้ายังนี่
กาแฟ
เจ้ากาแฟ กาแฟนี่ ที่มักนอนน้ำเนาะค่ะเนาะมักเล่นน้ำเหมือนงัวน้องควายเอาเหมือนน้องควายมังแต่แหววแม่นปะ
ใช่
<laughs> แวะมาดูเขา ข้าง
ว้าว
หลังสวนเผาเฮาเนาะค่ะเนาะ เขาเฮาเนาะค่ะเนาะเป็นยังไงแล้วค่ะ ว่าได้มาเบิ่งลายมือแล้ว
ทุกคนอาจจะอึ้งเพราะเหลืองเร็ว
นี่ค่ะ อึ้งเลยเหรอ อึ้งพอเหลืองเร็วน้องกีเต็มไป
แล้วจะเต็มจึงจะอึ้งอยู่
เหรอ เอาอีนี้ตัวน้องกีเต็ม เกี่ยวได้แล้วจ้าโอ้โห
น้องหมา
ทำไมล้มอย่างนี้ล่ะจ้าเธอ นี่ค่ะ เฉากล้วยออกมาเลยนะโหการเผาหลุมเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราการเผาล้น เดี๋ยวเราต้องเอาเพิ่นออกเนาะค่ะเนาะ มาเลยขึ้นมาเลยจ้านี่ค่ะ เกี่ยวได้แล้วจ้าเขาของเฮาเนาะค่ะเนาะหลังสวนเผาเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เกี่ยวได้แล้วสำนีเป็นเมตีเนาะค่ะเนาะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฉากล้วยขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยสิไปนอนในเขามุนมัดไปแล้วขึ้นไปแล้วเร็ว โอ้โห เขาล้นเบิดเนาะค่ะเนาะ เฉากล้วยเพิ่นมวนเพิ่นเนาะค่ะเนาะสิลงเป็นเกือกเล่นใน เขาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะข้างสวน หลังสวนผาเฮานี่ละจ้านี่ค่ะ เขาก็เลี้ยงเบิดละจ้า นี่ค่ะ เกี่ยวได้แล้วจ้าเกี่ยวได้แล้วนะคะเนาะนี่ค่ะ เหลืองอลามไปหมดแล้วจ้า นี่ค่ะ ต้นเพิ่นก็ยังเขียวแน่อยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าห่วงเพิ่นก็นี่ค่ะก็เกี่ยวได้แล้วละจ้านี่ค่ะซ้ำนี่ก็ถือว่า เกี่ยวได้ก็เป็นเม็ดดีเนาะค่ะเนาะแบบนี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเบิ่งห่วงเพิ่น ห่วงเขาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็ลมพายกระแทเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ เขาเลี้ยงเร็วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ลมเกือบเบิดหน้าแล้วเนาะจ้ะเนาะเพิ่นนักห่วงค่ะเนาะห่วงเพิ่น เขาเพิ่นเต็มเม็ดเนาะค่ะเนาะเขาแบบว่าบ่มีหลีบเนาะค่ะ ห่วงเต็มเพิ่นก็นักเนาะค่ะเนาะ ค่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง สวน ข้างบนเล็กๆหน่อยๆแล้วก็สิได้เดินทางต่อไปหาหนองงัวเนาะค่ะเนาะไปน้องกินเต็มไป
ได้
ครับ ไปเบิ่งสวนยอมหน่อยเฮา ไหนไหน อ๋อยังกินไม่ได้จ้า
ใช่
นี่ค่ะ
อันไหน
นี่ค่ะ ฝรั่งใส่แดงค่ะฝรั่งของเกาสือนะคะเนาะยังไม่ทันได้นะคะเนาะยายเพิ่งเก็บไปเอง
อันนี้ยังไม่ได้
เมื่อวานอันนี้น่าจะได้เก็บให้ นี่ค่ะอันนี้ก็ประตันกระเทียมแป้งยังไม่ทันแล้วนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะกามา สปริงเกอร์อะไรกะสำรวจเรียบร้อยแล้วใส่ได้เบิดทุกอย่างแล้วเนาะค่ะเนาะ
คน
นี่ค่ะทดลองน้ำค่ะ ก็ได้ซุ่มน้อยๆค่ะเดี๋ยวสิมาเปิดใหม่เนาะค่ะเนาะว่า ตั้งแต่ค่ะฝนมากับเฮาก็บ่ได้เปิดเพราะเทือสปริงเกอร์เพราะดินซุ่มเนาะค่ะเนาะ เอาก็มา ทำการสำรวจเรียบร้อยว่าใส่ได้เบิดทุกอย่างแล้ว อาจารย์ก็เลยสิมาถากหญ้านี่ค่ะ ถากไปแล้วได้ หลายแล้วเนาะค่ะเนาะเนี่ยก็สิก็ ปลูกผักปลูก ของกินนะคะในสวนยอมหน่อยๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ในที่วางข้างล่างน้ำยังมีอยู่ยังเห็นยังไม่ทันใดเนาะจ้ะเนาะต้องล้างปีใหม่ไปเนาะจ้ะ นี่เดี๋ยวก็สิมาปลูกผักแล้วน้องกินเต็มเนาะ
ได้
นี่ค่ะเหลือเล็กๆหน่อยๆยังทางหญ้าบ่ทันเสร็จเนาะจ้ะ นี่ค่ะนี่ก็ได้หลายละถากได้หลายละเดี๋ยวก็สิ
ทุกคนลูกนี้ได้แล้ว
ไปหาซื้อเม็ดผักมา หว่านเนาะจ้ะไหนไหน
ได้แน่นอน
โอ้ไหนดูสิ ยัง
เนาะอันเนี้ย
ต้องให้มันเป่งกว่านี้อีก
อย่าง
จ้ะ
เนาะ
ยายเพิ่งเก็บไปเมื่อวานเอง เดี๋ยวอีก2-3 วันยายจะมาเก็บใหม่ ฝรั่งเฮาเนาะค่ะเนาะก็เดี๋ยวทยอยเก็บไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ฝรั่งกิมจูเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
สีเขียว
กิมจูของเฮานี่ค่ะก็สิเกือบได้นะคะเนาะเพิ่นนี่นะคะ ยายเพิ่งเก็บไปละรอบนึงเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะก็นี่ค่ะผิวเพิ่นกะ บ่สวยงามหรอกแต่รสชาติ เยี่ยมนะจ๊ะน้องกินเต็มนะ นี่ค่ะ ค่ะน้องกินเต็มค่ะจบคลิปดีกว่ามาสิเดี๋ยวป้าน้องว่าน้องควายลงไปหวยแล้วนะคะเนาะลูกใบกะ เตรียมหญ้าไว้เฮาพร้อมแล้วนะจ๊ะเนาะเอาจบคลิปก่อนจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพุทธเศรษฐ Homdin Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป
จ้าพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย